สวัสดีค่ะ ช่องสาวพร ชาแนลนะคะ ก็สาวพรก็จะพาขึ้นไปบนเขานะคะ จะมีบันไดขึ้นไป ที่พวกเบาวิวเขาขึ้นไปนะ สาวพรก็จะพาขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเสร็จแล้วก็จะลงมาคืน <laughs> ว่ามันจะไปถึงไหน ถ้าเป็นตอนมืดๆสักค่ำๆสักนิดเราก็ไม่กล้าขึ้นไปเนาะ แต่ตอนนี้มันมีไอ้นี่นะคะก็สว่างนิดๆมันก็ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ เราก็จะเดินพาเดินขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ยจะเป็นบันไดขึ้นบนเขา สาวพรก็จะพาขึ้นไปเรื่อยๆเลย ว่ามันจะเดินไปถึงไหน เพราะว่าสาวพรไม่เคยขึ้นเลยตั้งแต่มาอยู่นี่ สาวพรก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ บันไดนี้จะสูงไปถึงไหนนะคะ สาวพรก็จะพาขึ้นไปอีก บางทีก็พาขึ้นไม่สุดนะคะ ก็จะลงมาคืน เพราะว่าขึ้นฝั่งโน้นไปเราก็เดินไปไกลอีกนะคะ เดินไปไกลไม่รู้จะเดินไปทางไหนนะคะ เพราะว่าสาวพรไม่เคยขึ้นไปเนาะ อู้ไกลอยู่นะคะ ไกลอยู่ สาวพรขึ้นคนเดียวเนาะไม่กล้าขึ้นไปหรอกถ้าเดินไปถึงนู่นเลย ไปคนเดียว โอ้โห ชันมากๆเลย เขาเอาไอ้นี่นะคะ เป็นหินนะคะ เป็นหินมาปูเป็นบันไดขึ้น ข้างๆก็จะเป็นหินเป็นก้อน เป็นหินเป็นก้อน สาวพรมาอยู่นี่ตั้ง2-3 ปีแล้วสาวพรไม่เคยขึ้นมาเลย แล้วก็ไม่เคยเห็นด้วย เพิ่งมาวันนี้แหละสาวพรมาเห็น ข้างๆเขาก็จะทำร่องน้ำด้วย นี่นะคะทำร่องน้ำด้วย ทางนี้จะขึ้นไปบนเขาเขาเรียกเขาพระตำหนักนะคะ เขาพระตำหนัก โอ้ไกลอยู่นะคะ สาวพรไม่ขอขึ้นไปดีกว่า เดี๋ยวลงมาลำบาก สาวพรก็จะนั่งพักตรงนี้ นั่งพักตรงนี้จะให้ FC ดูต้นไม้บรรยากาศต้นไม้กำลัง แต่ก่อนเขาใบเขาร่วงเนาะแต่ตอนนี้เขาใบเขางอกแล้วเหมือนต้นยาง นี่นะคะ บรรยากาศข้างล่างเราก็ดูบรรยากาศข้างล่างด้วยกัน นี่บรรยากาศสวยงามมากเลย สาวพรขึ้นมาบนเขานะ FC สาวพรขึ้นมาเทิงๆเด้อนี่ จะมีเดินคนเดิน เดินไปเดินมาตรงนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เขาแสดงหนัง ไม่รู้เขาแสดงหนังอะไรนะคะ สาวพรไม่กล้าไปถ่ายเขา มี นักถ่ายทำนะคะ เขามาแสดงหนังมาถ่ายทำหนัง นี่นะคะ ที่เราเห็นเดินไปเดินมานี่นะคะ เพราะว่าเขาถ่ายหนัง สาวพรก็ขึ้นมาถ่ายข้างบนให้ดูบรรยากาศข้างบนให้ดู นี่คือบันไดลงไป นี่คือบันไดลงไปที่สาวพรขึ้นมา สาวพรไม่กล้าขึ้นไปไกลนะ ขึ้นมาแค่นี้แหละ ไม่กล้าขึ้นไปไกลมาก ข้างๆนี้ก็เขาเรียกอะไรเนาะตะบองเพชรหรือเปล่า ตะบองเพชรตะบองเพชรบางครั้งเขาก็กินนะ เขาก็กินแต่อันนี้ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า มีข้างๆเขาปลูกไว้ข้างๆเพราะว่าข้างๆเขาเอาดินปูไว้เพราะว่าไม่ให้น้ำมันเซาะลงเนาะ ไม่ให้น้ำมันเซาะขี้ดินเขาก็เลยเอาต้นไอเนี้ยมาปลูกข้างๆ ตรงที่จะขึ้นไปบนเขา ไม่รู้ว่าจะเดินไกลไปถึงไหนเนาะเดี๋ยวสะพรจะพาลองดูขึ้นไปอีกเนาะ ขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง มาคนเดียวนะมาคนเดียวสองคนไปจากแล้ว สองคนขึ้นไปหายรีบเลยจะไปลงฝั่งโน้นจะไม่กลับมาฝั่งนี้นะคะก็จะไปลงอีกฝั่งหนึ่ง เห็นแต่เขาบอกว่าฝั่งนี้มีทางขึ้นทางขึ้นนะคะ สาวพรก็ไม่เคยขึ้นมาเลย เพิ่งจะขึ้นมาวันนี้วันแรกเลย อ๋อ ก็จะถึงแล้วนะคะ ก็จะถึงข้างบนแล้วแต่สาวพรไม่ไปหรอกเพราะว่า อีกไกลอยู่ นี่ไง อีกไกลอยู่นะคะ สาวพรคงไม่ขึ้นไปหรอก <laughs> กลัวมาคนเดียว เกิดขึ้นไปข้างบนนะคะ สาวพรก็ไม่รู้ว่าสาวพรจะไปทางไหน ลงทางไหนไปทางไหนเดี๋ยวจะไปหลงอยู่คนเดียว เพราะว่าเราเดินมาด้วย เพราะว่าข้างบนก็เป็นกว้างขวางไม่ใช่น้อยๆ ข้างบนจะเป็นกว้างอยู่ ก็หลงได้นะ ถ้าเราไม่เคยไป ถ้าเราไปคนเดียว เราก็จะหลง อ๋อ ดอกอันนี้ ต้นตะบองเพชรก็จะมีดอกด้วย นี่ไงดอก เพิ่งเคยเห็น เป็นดอกหรือเป็นลูก เป็นหมากของมันเนาะ นี่ค่ะ เป็นลูก อ๋อ ฝั่งเราเห็นฝั่งนู้นนะคะ ขาวๆก็เป็นน้ำทะเล เป็นน้ำทะเลนะคะ ที่เรามองเห็น บรรยากาศสวยงามมากเลย บรรยากาศนะคะ สวยงามมากเลย นี่ นี่แหละทางของสาวพรจะเดินลงไปคืนนะคะ จะเดินลงไปข้างล่าง ที่เรามองเห็นไกลๆฝั่งนู้นก็จะเป็นศรีราชาหรือเปล่าเนาะ ไกลๆนู้นขาวๆนะ จะเป็นศรีราชา ซูมได้แค่นี้ <laughs> ซูมได้ไม่มาก ที่เรามองเห็นขาวๆอยู่ไกลเลยนะ ก็จะสาวพรคิดว่าจะเป็นศรีราชา เป็นชลบุรี ที่เรามองเห็น ขาวๆไกลๆเลยนะ ก็จะเป็นเหมือนแถวศรีราชา แถวชลบุรี ใบไม้กำลังจะขึ้นที่ร่วงเมื่อกี้นะคะ กำลังจะขึ้นแล้วเขียวชอุ่มเลยเหมือนใบยางที่สาวพรเคยถ่ายที่ป่ายางที่สาวพรพักอยู่ที่บ้านลุงพลเนาะ ที่นี่ต้นไม้ก็กำลังจะขึ้น ปกติใบมันร่วงเหมือนกัน ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้น สาวพรก็จะพาลงเราเด้อ ไปเราก็ลงกันเนาะ สาวพรก็จะค่อยๆลง <laughs> นี่เด้อทางลง กล้องก็สิงึกงักงึกงักงึกงักเด้อเพราะว่าเฮาย่างลงบันไดเนาะ สาวพรก็สิเว้าไทยแน่เว้าอีสานแน่ เว้าเขมรแน่ <laughs> เว้าอยู่ผู้เดียว พูดอยู่คนเดียว นี่ให้เบิ่งฟังพุ่นเด้อ ฝั่งที่มองเห็นฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งที่สาวพรอยู่เนาะที่สาวพรเคยถ่ายคลิปให้ดู นั่นแหละตรงนั้นแหละ ที่สาวพรเคยไปอยู่ฝั่งที่สาวพรอยู่ ที่เคยถ่ายคลิปเหมือนถ่ายคลิปแต่ก่อนให้ FC ดูแต่ก่อนเนาะ เสาแหลมๆนี่ก็จะเป็นเสาที่ท่าเรือไปจอดนะคะ เป็นอู่เรือ เสาแหลมๆที่เรามองเห็นนี้ เป็นอู่เรือ ไปเราก็ไปด้วยกัน ลงไปด้วยกันอีกเลย ลงก็สิงึกงักงึกงักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ลงก็จะงึกงักงึกงักงักงึก ลงไปถึงตรงนั้นก็จะเป็นทางโค้ง เป็นตาโค้งเราก็จะโค้งตามบันได ให้ดูบรรยากาศฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะบังต้นไม้นิดนึง มองจะไม่ค่อยเห็น หันมาฝั่งนี้ดีกว่าเนาะ โรงแรมสูงๆ นั่นแหละสาวพรก็เดินไปถึงนู่นเลยนะ ตั้งแต่ห้องสาวพรไปเดินจากนี่นะคะ เดินจากนี่ เดี๋ยวจะให้ดู เดินจากนี่เลยนะคะ เดินมานี่ มานี่ มานี่เลยนะคะ เดินมาเรื่อยๆ เลย เดินมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยจนสุดฝั่งนี้เลย จนสุดฝั่งนี้เลยนะคะ ที่เห็นโรงแรมสูงๆ นะคะ เดินมาถึงนี่เลย ที่เราเดินออกกำลังกายกัน เดินมาถึงนี่เลย นี่ก็เดินส่องลงมาข้างล่างแล้วเด้อ ลงมาข้างล่างแล้วเด้อ นี่ เหลืออีกไกลนะคะ ที่สาวพรจะลงไปถึงนะคะ อีกไกล นี่ อึ๊บ คลิปนี้สาวพรก็ลงแค่นี้ก่อนนะคะ FC ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ช่องสาวพร ชาแนลนะคะ ขอบคุณมากๆ เลย บ๊ายบาย ลงก่อนค่ะ